มาดูแลหน้าให้เขากันนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ มาดูแลเลยค่ะ ไม่ต้องอะไรละค่ะ หวีก่อนนะคะ หวีออกก่อนค่ะ แสดงว่าเขาไม่ได้สระผมนะคะเนี่ย เราต้องใช้เจลดูแลผมด้วยนะคะ ให้ผมเขารู้สึกดีค่ะ แล้วก็แกะขี้ตาด้วยค่ะ เอาขี้ตาออกค่ะ อี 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 ขี้ตา อี แล้วก็ใช้เจล นี่ไง มันก็เคยมีเจลอยู่นะ เจลใส่หน้า เราต้องปิดหน้าก่อน ปิดตาก่อน แล้วก็ใส่เจลลงไปได้ ชิบ เดี๋ยวหาเจลก่อนนะ ใส่เจลลงไปทีเดียวเลย เจล ปึ๊บ ว้าว เจล ไปใช้ที่สองกัน มาใช้อันที่สามเถอะ มาใช้เต็มหน้าไปเลยเนี่ย แล้วก็ใช้อันสุดท้ายที่จมูกค่ะ ชึบ แล้วก็ปิดตาไว้ด้วยนะคะ ดูแลปากของเราให้สม่ำเสมอนะคะ ชึบ แล้วก็ใช้แป้งพับ ASMR ของเรานะคะ ชึบ ชึบ โอเค ใช้เสร็จแล้ว แล้วก็เอาออก เอาออก สะอาดเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรจ้า ดูเล็บเขาค่ะ